5 มิถุนายนเวลา 4:04
Hey, Virgil!
เอ้ยเวอร์จิว
Your portal opening days are over.
วันท่องโลกของนายไปจบลงแล้ว
Give me the Yamato.
ทรงยาวมาตกอ่ะ
If you want it,
ถ้านายอยากได้
then you'll have to take it.
ก็มาเอาไปเองสิ เก้าอี้ motivation
But you already knew that.
แต่นายก็รู้อยู่แล้ว
I had a feeling you'd say that.
เดาได้ว่าเราต้องพูดแบบนี้
How many times have we fought?
ครั้งแล้วนะ ที่เราสู้กันน่ะ
Hard to say.
ก็พูดยาก
It's the only memory I have of us since we were kids.
ตั้งแต่ความจำความได้เมื่อสมัยยังแบบบอก
Time to finish this, Virgil!
เดี๋ยวเวลาจบมาแล้วเวอร์จิล
Once and for all.
สำหรับทุกอย่าง เอาละครับผมต้องกราบขอโทษทุกคนเลยครับดูจากโหมดเกมก็จะเป็นโหมดมนุษย์ใช่ไหมครับ คือผมเล่นโหมดมนุษย์จบไปหนึ่งรอบแล้วผมไปเล่นโหมดบทแห่งสปาร์ด้าเลย ภารกิจ19เสียทุกอย่างครับ ทำไม่สำเร็จ ขอโทษทุกคนครับผมที่ต้องมาเล่นโหมดนี้ แต่เชื่อผมเถอะ ว่าผมไม่ไหวจริงๆขอได้ไหมขอภารกิจเดียวภารกิจท้าย
I won't lose to the likes of you.
คือผมเล่นผมกล่าวเนื้อเรื่องให้ทุกคนอยู่แล้วครับ ผมไม่ได้ เพราะผมมันก่อนหน้านี้มาแล้ว และกูก็ไม่ได้เซียนคอมโบไง
Dumb. Pointless.
เฮ้ย
Foolish. Is rushing in blind all you can do?
โว้ยที่แม่งเปลี่ยน อะไรวะ เข้ามาดิ เนี่ย ดีกว่าเยอะเลย ผมอยากให้มันง่ายก่อน ยารถ โอ้โหโวยมอไซค์เหี้ย มอไซค์ทำผมตายหลายรอบแล้ว เอาออกก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย คว้ามา มา
It's just about time to settle this.
แล้วมา
That's right.
ง่ายขึ้นเยอะเลย
Come on.
เข้ามาเตอร์ เฮ้ย โอเค
Too slow.
มาเลยพี่ชาย เดี๋ยว ดูว่า โว้ย ไอ้โวยเวอร์จิลไอ้หน้าเหี้ย ผมว่าผมก็ไม่น่ารอดนะ แค่ขนาดหมดมนุษย์นั่นแหละ เวอร์จิลมันเก่งเกินนะ ตัดแขนลูกชายเพื่ออาการนี่เหรอ ลูกชายฉันมันไม่มีความหมาย อย่า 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 เวอร์จิล เวอร์จิล เวอร์จิลใจเย็นเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนพี่ โอ เค ก็แตกก็แตกก็แตก มันมาจากไหนไอ้เหี้ยร่างเดวิลทิกเกอร์อะ กูอยากรู้แค่ว่ามันมาจากไหน โอ้ไม่ มันมาจากไหนแล้วกูจะสู้ยังไง กูโดนดาบอีกแล้ว โอเคพี่ชาย กูตาย เนี่ยดูดินี่ขนาดโหมดมนุษย์นะ เนี่ย ทั้งหมดแล้วนะกูจะขนาดไหน โอเค อันขอ เก็บ เฮ้ยอย่า ใจเย็นที่เวอร์จิลคุยกันได้เราคุยกันได้ โอเคเราคุยกันไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ เราคุยกันได้เวอร์จิล เดี๋ยว ไม่เก่งเกินว่า มึงดูดิขนาดโหมดธรรมดาแม่งเก่งเวอร์ 2 รุม 1ไอ้สัตว์ได้ฉีจริงๆมึงบอกไม่ชอบเล่นวิธีสกปรกไม่ใช่เหรอเวอร์จิล มึงลุมกูไอ้เหี้ย โอเคไอ้เชี่ยหมอใสนะไอ้เหี้ยควาย ไอ้เวอร์จิลมึงลุมกู มึงลุมใครไอ้เหี้ย มึงลุมใคร กูก็แพ้อยู่ดี ไม่กูชนะมันเพื่อ
Nero
เนโร
is my son.
คือลูกชายฉันงั้นเหรอ
Yeah, dumbass.
ใช่สิเวน
You can't remember through that thick skull of yours?
กะโหลก หนาๆของนายจำอะไรไม่ได้เลยไง
Well, well.
แม่
That was a long time ago.
เรื่องมันผ่านมานานแล้ว
<laughs> I guess you were young once, too.
<laughs> นายมีช่วงวัยรุ่นเหมือน กันนี่นะ
As much as I'd love to hear that story,
รู้ไหมว่าฉันชอบฟังเรื่องของ นายแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว
I think it's about time we
Ended this.
จะจบเรื่องนี้ แปลงร่าง พี่และน้อง ยากเหี้ยเลยโหมดบุตรแห่งสปาร์ตา ผมเกือบชนะแล้วแต่ของหมดก่อน แล้วก็ตาย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาละครับผมไม่ เอาละครับผมไม่ตัดครับเล่นต่อทันที โทรศัพท์ ไม่เราเนี่ย
Hello?
ฮัลโหล
Nero?
เนโร
Is that you, Nero?
นั่นเธอเหรอเนโร
Did something happen?
เกิดอะไรขึ้น
Kyrie.
กิเร
When I was a kid, I
ตอนฉันเป็นเด็กฉัน
was alone.
ตัวคนเดียว
You and Credo were all I knew.
ฉันไม่แค่เธอกับเครโด
And now all of a sudden I find out I have a family.
ตอนนี้จู่ๆฉันก็ได้เจอครอบครัว
What am I supposed to do with that?
จะควรทำไงดี
You always know which path is right
รู้เสมอว่าเส้นทางไหนถูกต้อง
and which is wrong.
และเส้นทางไหนผิด
There's no need to doubt yourself.
แต่เธอต้องเชื่อมั่นในตัวเองหน่อย
Thanks.
ขอบใจนะ
I guess that's all I needed to hear.
ตอนนี้แหละฉันได้ยิน แค่นี้แหละที่ฉันจะ ได้ยินอ่านผิด
I have one last thing to take care of.
จะเป็นงานสุดท้ายต้องทำ
Then I'm coming home.
แล้วจะกลับบ้านนะ เป็นคนรักเมียนะเนี่ย
I couldn't protect Credo.
ฉันจะปกป้องเครโดเอาไว้
To this day,
ที่ฉันจะปกป้องเครโดเอาไว้ไม่ได้
I hate myself for not having enough strength.
ในทุกๆวัน นี้ฉันเกลียดตัวเองที่ไม่มีพลังมากพอ
But this time is different.
แต่ไม่ใช่กับสิ่งนี้
I swear!
จะสาบาน
I'm not letting you die!
อาจจะไม่ยอมให้ใครตาย เออ ห้ามพ่อกับ ลุงไว้
This is
นี่มันอะไรกัน
curious.
Nero.
เนโร ห้ามคนแก่ตีกันไอ้เหี้ย
What form of power is this?
เด็กห้ามคนแก่ตีกัน พลังนั่นมันคืออะไร
Hell.
อะไรวะนั่นน่ะ
This ends
อย่างมันจบ
right here.
ทุกอย่างต้องจบลง เฮ้ย ห ลานกู
Listen to me. I told you already.
ฟังฉันนะฉันบอกแล้วนายไม่เกี่ยว
This is not your...
โหต่อยหน้าดันเต้เลยเหรอ
You listen,
นายนั่นแหละ ที่ต้องฟังไอ้ตัวถ่วง
deadweight. I won't let you kill each other.
ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกนายฆ่ากันเอง
There are other ways of settling your differences.
ไม่มีทางที่ จะจบความขัดแย้งของพวก นาย
I'm putting a stop to this sibling rivalry.
และฉันจะเป็นคนจบการแข่งบ้าๆของพี่น้องนี่ซะ
Ah, you came all this way just for that.
ที่นาย มาก็เพราะเรื่องนี้สินะ
Virgil.
วอจิล
V.
วี ไม่ว่านายจะเรียกตัวเองว่าอะไร
Whatever you call yourself. Dante's not gonna die here.
ดันเต้ต้องไม่ตายที่นี่
And neither are you.
นายเองก็ด้วย
Do you have a problem with that?
มีปัญหาอะไรไหม
Not gonna die my ass.
ฉันไม่ตายเองหรอก
Oh,
น่า
that bitch slap nearly killed me.
ไม่ใช่ตบหน้าเมื่อกี้เอาเกือบตายเลย
If I beat Nero,
ฉันชนะเนโร
then by default,
นั่นเท่ากับว่า
I beat you.
ฉันชนะนายตกลงไหมดันเต้
Agreed, Dante?
Whatever.
เอาที่ สบายใจ
I don't really care.
ฉันไม่สนหรอก
I'm just gonna sit this one out.
ฉันจะนอนดูตรงนี้แล้วกัน ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นดันเต้อยู่ในสภาพไม่ไหวขนาดนี้นานแต่
When this is over,
เมื่อเรื่องนี้มันจบลง
I'll make you submit.
ฉันจะทำให้นายยอมรับ
Father.
ข้อ ฉันนี้
This has nothing to do
ก็มาดีครับ
Stand down.
โอ้โอ้
Nothing to do with me? It has everything to do with me!
You're finished.
Nero.
เนโร
Too slow.
ไม่ได้เล่นเนโรนานแล้วตายแน่เลย ไม่ว่าจะเป็นหมดไงเถอะ อ๋อวาร์ปไม่ใช่วาร์ปเหรอ
Go.
ไม่ใช่ดันเต้ไม่ชินเลย
We eliminate all.
เยอะ มาดิ มาเพลงขึ้น
Resistance, or you surrender.
เพลงขึ้น จบโคตรไวอ่ะ เตย โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นนานโคตรยากไอ้เหี้ย เออ
Interesting.
น่าสนใจ ฮ่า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 
Oh, brother.
โอ้พี่ชาย
You cut off your own son's arm for more power,
นายตัดแขนลูกตัวเองเพื่อเพิ่มพลัง
and you still lost.
แต่นายก็ยังแพ้
Enough, damn it!
ขอสักที ป้าเอ้ย
The underworld is taking over.
โลกปีศาจ กำลังเข้าไปยึด
We need to do something before it's too late.
ที่นี่แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนสายไป
He's right.
เขาพูด ถูก
We need to close that portal.
เราต้องปิดประตูมิติ
Hey, you lost, so you better do what he says.
เฮ้ยนายแพ้หมอนั่น นายต้องทำตามที่เขาบอก
Ugh.
I can still fight.
ฉันยังสู้ไหว
But if those roots continue to spread through town,
แต่ถ้าปล่อย ให้ รากมันกระจายไปทั่วเมือง
it'll just interfere with our business.
มันจะ รบกวนการต่อสู้ของเรา
Now, that's the smartest thing I've ever heard you say.
มันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่ฉันเคยได้ยินจากปากนายเลย
Better hurry up.
รีบไหนก็ ดี
We still got a score to settle.
เรายังต้องมีเรื่องสะสางกันอยู่
Evidently.
ก็ตามนั้น
Wait! Where are you going?
เดี๋ยวพวกนายจะไปไหน
We need to sever the Qliphoth roots from the underworld itself.
เราต้องไปถอนรากไคฟอส ในโลก ปีศาจด้วยตัวเอง
Then we'll seal the portal with the Yamato.
จากนั้นก็ปิดประตู มิติ
Hang on. If you do that, you can't come back.
เดี๋ยวสิ ถ้าทำแบบนั้น พวกลุงจะกลับมาไม่ได้นะ
Why do you think I'm going? Somebody's got to keep an eye on your old man.
คิดว่าทำไมฉันถึงต้องไปล่ะ คอยจับตาดูไอ้หมอนี่ไง
You can't just expect me to stay here while you both go and...
พวกนายบอกฉัน
It's because you're here we can go.
ว่านายอยู่นี่ไงล่ะ
We're trusting you with things on this side.
เราไว้ใจให้ดูแลที่นี่ เข้าใจไหม
Capiche?
Make haste, Dante.
รีบหน่อยดันเต้
Yeah,
เออ รู้แล้ว
I know.
มึงต้องอยู่ที่นี่นะเนโร ไอ้ควาย
Hey,
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
wait!
ปาก
Take care, Nero.
ดูแลตัวเองด้วยเนโร
Adios.
Adios
I won't lose next time.
ครั้งหน้าฉันไม่แพ้แน่
Hold on to that until then.
เก็บไว้อะ แล้วค่อยฉันจะมาเอาคืน เอาไปอ่านซะ ไม่ใช่อ่านแต่หนังสือโป๊เนโร ไงเอ้ย มารู้ได้ไงว่าอ่านหนังสือโป๊วะ เหี้ย
Idiots.
ไอ้พวกบ้าเอ้ย เอออืม
Hooey!
โอ
I'm still in freaking shock.
้ ฉันช็อกไม่ หายเลย
About what?
เรื่องอะไรอ่ะ เออก็แขนได้ไง
Duh. Your arm? Who the hell grows an arm back? It's just weird.
ใครจะงอกแขนเอง ได้
It's like a
นี่มันโคตรแปลก
lizard tail or something.
มันเหมือนพวก จิ้งจกอะไรทำนองนั้นฉันไม่รู้แค่งอกมา
Look, I don't know, it just grew. I mean, are you kidding me?
ล้อเล่นหรือ เปล่า
Lots of weird stuff happened.
เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตั้งเยอะทั้งปีศาจทั้ง
There were demons and scary plant roots and arms growing back.
รากไม้น่ากลัว
Lots of stuff.
อะไรงอกอีกเพียบ
Do you know how much love and care I put in that devil breaker?
นายรู้ไหมว่า ฉัน
Nope.
อะไรวะ ไม่ อะไรวะ มาอ่านไม่ทันโทษทีครับ ขอโทษครับ
This arm?
แต่แค่นี้ก็
It's nice.
ใช้ได้
So, how's it feel?
แล้วเบอร์รู้สึกยังไง
How's what feel?
กับเรื่องไหน
Saving the man who killed your own father.
ช่วยคนที่ฆ่าพ่อของนายน่ะ
Heard Dante killed Virgil once.
ดันเต้ฆ่าเวอร์จิลเป็นครั้งหนึ่ง
It doesn't matter. They're both gone now anyway.
ช่างมันเถอะ ยังไงสองคนนั้นก็หายไปแล้ว
It's okay to cry.
จะร้องไห้ ก็ได้นะ
If you want, Nero, over a loss.
เนโรผู้น่าสงสาร ไม่ต้องเขินหรอก
I'm not crying.
It doesn't make you a crybaby.
ร้องไห้ไม่ได้แปลว่า ขี้แย
Does make you a little bitch, though.
แล้วก็ทำห น้าแย่ด้วยว่าไงนะ
There it is. You think I'm a demon?
คิดว่าฉันเป็นปีศาจหรือเปล่า
I didn't cry when my asshole daddy died.
ตอนพ่อฉันตาย ฉันไม่ร้องไห้สักครั้ง
But
แต่
yeah, I know.
ใช่ ฉันรู้ ฉันรู้
I wouldn't be here without him, that's a biological fact.
ฉัน คงจะมีวันนี้ไม่ได้ทำไมไม่มีเขา
Right.
ก็จริง
All I'm saying is, tough guy,
อยากจะบอกนะพ่อคนเก่ง
it's okay to cry if you want.
ร้องก็ร้องเลย
Devils cry.
I'm not crying.
ปีศาจร้องไห้
Devils cry.
I'm not gonna cry.
Kittens cry.
Will you shut up?
ไอ้ฉันจะไม่ร้องไห้
Meow!
เมียว
Puppies cry.
Will you stop it?
Woof!
Look at you. You're nobody
Why don't you cry on my
ไม่กูจะไม่
crying, all right?
shoulder?
ร้องไห้
Come on, cry on my shoulder.
Stop saying cry.
I know you wanna.
You say cry again.
เดี๋ยวจะเงียบก่อน
Devil may cry. Fuck.
เดวิดไม่คลายหรอก
Oh,
You said it.
hey, Kyrie.
โอเค
Yeah, I'm coming home.
ใช่ กำลังจะกลับบ้าน
Oh yeah, I don't want to spoil it, but I got a surprise for you.
เออใช่ฉันไม่อยาก spoil นะแต่ฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์
Oh yeah, he's got a huge surprise.
ใช่แล้วเขามีเซอร์ไพรส์ใหญ่มากเลยเงียบหน่อยได้ไหมเนี่ย
You shut up! No, Kyrie, not you.
ไม่คิดเลยฉันไม่ถูกกับเธอนิโคลน่ะ
Nico, you know, and her big mouth.
ก็รู้ว่ายายนั่นพูดมากแค่ไหน
What the hell's your problem?
เป็นบ้าอะไรอีกอะ
Where'd you learn to drive?
รีบขับไปข้างหน้าสิ
Hey,
คิดเลย
sorry, I gotta call you later.
เดี๋ยวโทรกลับนะ
It's time to get back to work.
พอดีมีงานเข้า
Mm-hmm.
อะไรอะ
Got an arm. I'm good.
ได้แขนแล้ว เฟี้ยวเลย
It's a prototype, and this is the perfect place to test it out.
ยังเป็น ตัวต้นแบบอยู่แต่นี่โคตร เหมาะเลย
Look, you're gonna use it, and it's a
ให้นายทดลองมัน
It's a work of art, I
work of art.
มันคืองานศิลปะ
gotcha.
And it ain't complete without you.
ใช่ มันจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าขาดนาย
Well, how sweet.
น้ำปากหวานจริง
Feels good.
รู้สึกดีชะมัด
You'll get fixed as soon as we get back.
ถึงบ้านเมื่อไหร่ฉันจะซ่อมมันเนี่ย
So, Devil's Cry, huh?
ไอ้ ปีศาจร้องไห้งั้นเหรอ
Let's hear what that sounds like!
ฟังเสียงหน่อยสิ เล่นมุกที่มาเถียงกันบนรถก็เล่นมุกเกี่ยวกับ ชื่อเกมประมาณนั้น
Come one, come all.
เอ้ยเขาไม้ หมด
Makes it easier for me.
ออกมาดิวะ เข้ามา Beside me ไนโร มามัน โอเค Where I will take go น่าจะสู้จนเพลงจบเลยมั้ง เฮ้ยเฮ้ย เจ๋งมากเลยน้องชายเยี่ยม นายทำผลงานออกมาได้สุดเจ๋งเลย ดันเต้กับเวอร์จิลทำเสร็จ
Guess that's the end then.
แค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหม ของตะแกนะ
So all we gotta do is cut this thing down.
That's right.
แล้วที่เราต้องทำไงฟันให้มันขาดใช่ไหมใช่
Huh.
I'm more than capable of handling this on my own.
ฉันว่าเราทำคนเดียวน่าจะเร็วกว่า ให้ฉัน ทำคนเดียวน่าจะเร็ว
You're gonna need some help.
แล้วต้องให้ฉันช่วยนะ
And someone to keep an eye on you.
แล้วก็มีคนจับตาดูนาย จริงนะต้องมีคนจับตาดูเวอร์จิลไว้ไม่งั้นแม่งคิดจะครองโลกไอ้หน้าหีเนี่ย มาพี่ชาย ครั้งนี้เราไม่ได้
Useless pests. They must be ready to die.
Fine by me. Let's give them what they want.
ครั้งนี้เราไม่ได้สู้กันแล้วนะเราต้องสู้ด้วยกัน มา มาดิ มาดิ ตาเพียบ เอ๊ะ หมดละ ยังไม่หมดอีกเหรอ
You beat me this time,
อ่า
but the battle's just begun.
โอเค เอาละครับผมจบไปแล้ว Devil May Cry นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงคลิปสุดท้ายนะครับผมไม่รู้เกมอะไรจะเป็นเกมต่อไปนะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่ จะพูดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่เพราะว่ามีเคสติดต่อ นั่นไง ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา
Wow.
ว้าว
No sign of him.
ไม่มีวี่แววเขาเลย
Nothing.
เงียบกริบ
Hmm. Yeah.
ใช่
Then can I have this office?
งั้นจะขอออฟฟิศนี้ได้ไหม
Because I've been thinking it's almost time for me to settle down somewhere.
ฉันคิดว่า นานแล้วนะ ว่าเราลงหลักปักฐานที่นี่ซะ
Hmm.
ดี
No, I don't think so.
ไม่ ฉันไม่เห็น ด้วย
I rather quite like it.
ฉันเหมาะ
Oh.
ฉันว่าฉันเหมาะกว่า โอ้ไม่อยาก
Oh, I hate to spoil your dreams, ladies, but that shit ain't gonna happen.
จะดับฝันของพวกเธอหรอก นะสาวๆแต่เรื่อง นั้นจะไม่เกิดขึ้น
What do you mean, Morrison?
ว่าไงมอริสัน
See, there's this deed to this place, and I have it.
เพราะโฉนด ที่ดินที่นี่ตอน นี้อยู่กับฉันแล้ว
Why do you?
Clever little devil came to see me right before his last job.
ทำไมถึง เจ้า ปีศาจตัวแสบแอบมาหาฉันวันสุดท้ายแล้วก็บอกว่า
Said something like, "My dearest friend, I know you'll keep this safe 'cause them crazy bitches."
เพื่อน รักของฉัน ฝากดูแลร้านให้ด้วย เดี๋ยวพวกยายตัวแสบนั่นจะ
<laughs> Did I say crazy bitches? I'm sorry, I meant ladies.
ที่บอกว่ายายตัวแสบ ไม่หมายถึงพวกเธอ
Anyway, the rest of the story is not important.
ทั้งคู่อีกเรื่องหนึ่ง
You get the gist.
ทั้งหมดนี้ไม่สำคัญหรอก
I wonder if he even plans on coming back.
สงสัยจังว่าเขาจะกลับมาไหม
Got me.
นั่น สิ
What is important is I have a job for you two.
เรื่องของเรื่องคือมีงานให้พวกเธอทั้งคู่
'Cause the rent ain't free.
เขาก็ไม่ได้ให้ใช้ฟรีเนี่ย <laughs> มันก็ตีกันอยู่นะ
Score for Dante.
คะแนนเป็นของดันเต้ฉันนำอยู่หนึ่ง
I'm up one.
Where did you learn to count?
ไปเรียนนับเลขมาจากไหน
We're even.
เราเสมอกัน
You know,
รู้ไหม
I'm starting to think
ฉันเริ่มคิดว่ามันไม่มีวันจบ แน่
this is never gonna end.
Maybe.
ก็อาจจะ
We got plenty of time.
เรามีเวลาเหลือเฟือ
Don't
จากตีตีกันอยู่
Jackpot.
แจ็คพอตจากตีตีกันอยู่แม่งเข้ามาเข้ามือกันเฉย ได้พูดปิดคลิปสักที เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับ Devil May Cry ใน part นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผม ครั้งหน้าก็ ขอให้เป็นเกม อะไรอีกเดี๋ยวไปหาเกมมาเล่นแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจุดนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แต่เกมนี้มันฉลาดมากเลยนะ แค่ความฉลาดนะ ไม่ฆ่าเวอร์จิลกับดันเต้แต่เก็บไว้ในโลกปีศาจ ไม่รู้ว่าภาคหน้าจะใช้อาจจะ มันออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ฉลาด ส่วนเนโรก็เป็นพระเอกต่อไปในภาคหน้านะผมว่า ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย